สวัสดีค่ะพี่พุดดี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับวูดดี้นะครับ Operation Manager ของ
เนวาน่า
Nirvana Beach Resort and Spa นะครับ ที่เกาะลันตา จะเปิดใหม่ประมาณเดือนมกราเราจะ soft opening นะครับ
อันนี้เป็นห้อง deluxe นะคะ เปิดประตูออกไปนะคะ จะพบกับระเบียง แล้วก็เห็นวิว อันนี้นี่สามารถแช่อ่างอาบแสงดาวได้เลยนะคะ
เราจะมี deluxe 8ห้องนะครับ แล้วก็จะเป็น sea view ทุกห้องเลยนะครับ อาจจะเป็นหาดยาวจากโน่นแบบหาดยาวมากนะครับ ที่คุณสามารถ relax ได้ตลอด
หาดส่วนตัวเลย
ส่วนตัวครับ ห้อง superior ของโรงแรมนะครับ เชิญเลยครับสำหรับวิลล่าหนึ่งห้องนอนของเรานะครับ เดี๋ยวจะดูสระว่ายน้ำด้านล่างก่อนนะครับ วิลล่าหนึ่งห้องนอน ทุกห้องเราจะมีสระว่ายน้ำนะครับ
สระว่ายน้ำนี่กว้างพอสมควรด้วยไปว่ายมาเรียกเหงื่อได้เลย
สบายเลยครับ เราก็จะมีเป็นสำหรับเวลาทำ private dinner หรือว่า ส่วนตัวมาดื่มจะ
มาสังสรรค์ส่วนตัว
ครับ เราจะมีห้องน้ำข้างล่างอยู่ด้วยนะครับ ของห้องน้ำด้านล่างนะครับ
ก็คือสำหรับเล่นน้ำข้างล่างอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ก็เป็นห้องนั่งเล่นนอนดูทีวี relax ข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบน
วิลล่าหนึ่งห้องนอนเชิญด้านบนเลยครับ
มาดูห้องวิลล่ากัน โหห้องน้ำกว้างกว่า อันนี้ห้องนอนนะคะโอ้โห เห็นวิว 180 องศา
ใช่พี่บอกแล้วที่นี่วิว 180 องศาเลยครับ แล้วเราก็จะมีวิลล่าอยู่ด้านโน้นจะเป็นวิลล่า2ห้องนอนนะครับ
สองวิลล่าก็คือหลังนู้นกับหลังนี้
อันโน้นกำลังใช่ก็ตรง
สองหลังที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือเป็นวิลล่าสองห้องนอนค่ะ หลังนึงก็คือหนึ่งห้องนอนนะคะ แบบใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ใหญ่กว่าบ้านดิฉันอีกค่ะ
ตอนนี้เป็นวิลล่าหนึ่งห้องนอนใกล้ๆกับตรงนี้เหมือนกันใช่แต่ว่ามันจะไม่มีระเบียงแบบนี้จะเป็นตึกเรท
อ๋อ เหมือนกับตรงนี้ ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่นะคะ เราพามาชมแบบว่าของใหม่ๆ
เจ้าแรกเลยนะครับที่มา inspection นะครับ
โอ้ยขอบพระคุณพี่วูดดี้มากเลยนะคะ
ครับ ยินดีต้อนรับมากสำหรับลูกค้าของรักยิ้มทัวร์ที่จะมาใช้บริการของ NirvanaBeachResortandSpa นะครับ